แล้วเนี่ยก็คือให้ให้น้องลองลองเสร็จก่อนเนอะนะคะจะได้ไม่เป็นการทำลายสมาธิตั้งแต่ช่วงต้นนี้แหละค่ะถูกต้องเลยน่ารักสุดๆนะคะเอาละค่ะต่อกันเลยแล้วกันนะคะกับน้องป่านนั่นเองนะคะมารอแล้วเรียบร้อยค่ะเด็กหญิงปานชีวามนสิรินะคะอายุเจ็ดขวบค่ะจะมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับน้องป่านด้วยค่ะ มาเลยค่ะ แนะนำตัวก่อนนะลูก ตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานชีวามนศิริค่ะ อายุ เจ็ด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนบางบัวทองราชบำรุงค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงด่วนพิศวาสค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิรา ดังถูกสายฟ้าผ่า หัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งรินรถหยดซ้ำ อาบนองสองปรางชุ่มช่ำ เออล้นท่วมท้นดวงแก้ว หัวใจสั่นวิว เมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงวูดรถดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ้าน้องขอลาคอนลาแล้วเคหาห้องนอน ที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องค ช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนคำหยดมา หยาดน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีลังค่า หากว่าแม้นชาติหน้า มีจริงค่อยเจอกัน ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ นั่นคือน้องป่านนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวให้น้องป่านพักผ่อนเลยนะคะลูกอ่ะเชิญด้านนี้เลยนะคะ